สวัสดีครับแชมป์รถซิ่งนครสวรรค์นะครับ วันนี้ก็พาพี่ๆมาดูเขาเรียกว่าเป็นรถ รถเก๋ง
อ่า
รถเก๋งแบบว่ายอดนิยมอ่ะนี่ครับ
อุ้ย ซิตี้
Honda City คันนี้นะก็ เป็นรถที่ผมใช้งานก็คือซื้ออะไรแล้วก็ขับรถเนี่ย ถ้าเกิดว่าพี่ๆเห็นผมเนี่ย
อ่า อ่า
เอารถไปส่งลูกค้าเนี่ยจะต้องขับคันนี้ไป นะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็คือได้เขาเรียกว่าอะไรเดินทางเนี่ย
ทำไมถึงขับคันนี้อ่ะ
ได้หมด เพราะว่ามันประหยัด
ประหยัด
นี่ประหยัดเพราะอะไรนี่ครับ
ไหน
แก๊ส
อ๋อ
CNG โรงงาน
มันเป็นแก๊สมาจากโรงงานเลยใช่ไหม
ติดแก๊สจากโรงงานเลย
ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเด
ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็ถังคันนี้นะ
อ่า
อยู่ได้อีก 10 ปีขึ้นนะครับ
อ๋อ
ก็พี่ๆลองดูนะว่าทำไมผมถึงเลือกใช้ Honda City นะ
อ่า
นี่นะ สีแดงเลยสวยๆเลย
โอ้ยางเปลี่ยนใหม่นะ
ยางใหม่แม็กนี่สีสวยๆเลยครับ ยางนี่เพิ่งใหม่นะ ปี 2025 นะ ยาง4เส้นนะ
นี่ ยางใหม่โช้คเปลี่ยนใหม่ช่วงล่างเปลี่ยนใหม่
ก็คือว่าเอาง่ายๆว่ารถใช้เองเดินทางไกลเนาะผมก็ไม่อยากให้มีปัญหาคือเปลี่ยนใหม่หมดน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำหม้อน้ำ
อืม อืม อืม
คือทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์เอาง่ายๆดีกว่าคัน
คันนี้นะ
นี้สมบูรณ์เลย
ภาษีก็ไม่ขาดเพราะเราวิ่งข้ามจังหวัดอะเนาะ
ภาษี 69 ให้พี่ดู วิ่งข้ามจังหวัดก็คือว่าใช้งานเนี่ยรถตัวเองใช้อ่ะพี่ๆก็ลองคิดดูว่าถ้าเกิดผมใช้งานเองเนี่ย
อืม อืม อืม
คือไม่ต้องห่วงเลยเรื่องปัญหาเกี่ยวกับตัวรถนะ
อ่า
คันนี้สีแดงคือแบบเป็นแดงแบบ
มันมีชุดแต่งรอบคันเลยนะ
เป็นชุดแต่งรอบคันเลยเป็นสเกิร์ตชุดแต่งอะรอบคันเลย Honda City คันนี้นะ
อ่า
ปี 13 เกียร์ออโต้
อ่า อุ้ย
ปี 13 เกียร์ออโต้นะใครมองหาคือแบบว่า
อ่า
ใช้งานสักคันหนึ่งแล้วก็ประหยัดด้วยอ่ะบอก
อันนี้ตกน้ำมันเท่าไหร่โลเท่าไหร่
คือผมบอกเลยว่าโหน่าจะ คือประหยัดอะประหยัดหมายถึงว่าไปกรุงเทพจากบ้านอะ
อ่าโล อ่า อ่า
ตีระยะทางนะจาก
อ่า
นครสวรรค์ไปกรุงเทพเนี่ย
อืม
ใช้แก๊สไป340 บาท
อุ้ย ตก
อ้าว
โลละบาทได้นะ
โลละบาทใช่
ไหนดูเลขใหม่ดิ
กิโลละ1 บาท
โอ้ยใหม่ยังน้อยอยู่เลย
170,000
179,000ตีไป180,000
180,000นี่นะ คอนโซลภายในแอร์เย็นนะเครื่องเสียงติดปกติ
เดิมๆเนาะ
เดิมๆจากโรงงานเลยทุกชิ้นส่วนเลย
โอเค
ให้พี่ดูเครื่องก่อน
แต่รถเนี่ยยังไม่ล้างนะ
ยังไม่ได้ล้างก็เอามาให้พี่ๆรีวิวดูเลยเพราะว่าเป็นรถที่เราใช้งานเองเดินทางเองก็อาจจะมีลูกค้าบางท่านที่ได้เห็นแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าขับไปส่
อืม
งรถก็ลูกค้าบางท่านบางคน
นี่
อาจจะเห็นแล้วอันนี้เป็นคราบฝุ่นคราบอะไรเฉยๆก็คือยังไม่ได้ล้าง
ยังไม่ล้าง ยังไม่ล้าง พอเราใช้งานอยู่ด้วยแหละเนาะ
นี่ ใช้งานอยู่ด้วยก็คือวิ่งซื้ออะไรทุกอย่างเลยครับ ไม่ต้องห่วงครับดูแลอย่างดีครับ
คันนี้เหมือนได้รถ
นี่
เอเจ้าของเองเลยอะ
แล้ว แบตใหม่คือ แบตใหม่กองใหม่อะไรใหม่คือเปลี่ยนใหม่หมดอะเอาง่ายๆว่ารถผมใช้งานก็คือว่าเปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่าง
ช่วงล่างในเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว
ช่วงล่างโช้คอะไรคือเปลี่ยนใหม่หมด
ลูกบงลูกหมากเนาะ
ลูกหมากก็เปลี่ยนใหม่
ลูกยงลูกยางเปลี่ยนให้ใหม่หมด
ลูกยางอะไรคือไล่เปลี่ยนหมดคือว่าเก็บคือว่าขับอะ ผมคิดว่าขับรถไปคือถ้าได้ยินเสียงอะไรนู่นนี่นั่นคือเปลี่ยนใหม่หมดเลย นี่นะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้พี่ฟังก่อน โอ้
เครื่องเงียบๆเลยนะ โอ้โห
เงียบกิ๊บ ไม่ต้องห่วงครับพี่
อันนี้ห้องเครื่องก็ยังไม่ล้างนะใช้งานอยู่
ยังไม่ได้ล้างใช้งานอยู่
ให้ดูกันไปเลยแบบว่า
นี่
สดๆ
นะ
อันนี้ขายอะไรเติมแก๊สก็ถูกเนาะน้ำมันประหยัด
แก๊สก็
300 กว่าบาทเองอะไปกรุงเทพไปกลับอะ
คือจะใช้น้ำมันหรือว่าแก๊สก็ได้2 ระบบ
อ่า อ่า
สมมุติขับไปเงี้ยอยากจะใช้น้ำมันอย่างเดียวก็ได้
อืมอืม
อยากประหยัดก็เติมแก๊สนะครับ
โอ้โห
คันนี้เต็มถังนะแก๊สก็ประมาณ270 บาท
อ๋อ
270 บาทเต็มถัง
ก็วิ่งได้ไปเลย300 โล
300 กว่าโล
เฮ้ยโอ้โหแม่งประหยัดเอ้ยอันนี้ คอยหัวเทียนนี่เปลี่ยนใหม่หมดเลย
ผมลืมแจ้งไปว่า เอาง่ายๆเดี๋ยวดับเครื่องก่อนเดี๋ยวผมจะไล่เลยไล่หนู
เปลี่ยนใหม่หมดแล้วเนาะอย่างว่าเนาะเราขับไปต่างจังหวัดอะถ้าไม่ดีนี่เดี๋ยวไปดับกลางทางนี่ไม่ได้นะ
ไปดับกลางทางไม่ได้
กินข้าวลิงเลย
คือไม่ได้นะครับรถใช้งานจริงๆก็คือเราจะต้องวิ่งเขาเรียกว่าวิ่งใช้งานไปเหนือล่องใต้ได้หมด
อ่า
คันนี้นะครับน้ำมันเครื่องนะครับพี่ๆน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำหล่อเย็น
อ่า อ่า อ่า
คอยหัวเทียน
อ่า
คอยหัวเทียนนี่คือแยกกันกับหัวเทียนนะหัวเทียนเปลี่ยนใหม่
อ่า อ่า
ช่วงล่างใหม่หมด
อ่า
พี่ๆลองเลือกเอา
หัวเทียนเปลี่ยนคอยหัวเทียนเปลี่ยนกรองอากาศเปลี่ยนกรองแอร์เปลี่ยน
โอ้โหแบตใหม่
อ่าโอ้โห
ก็รถใช้เองก็เขาเรียกอะไร พี่ๆอาจจะมองว่าโม้หรือเปล่า
<laughs>
อยากให้พี่ๆมาดูครับว่าเปลี่ยนใหม่จริงไหม
อ่า อ่า
นี่นะภาษีเล่มครบโอน
อ่า
ภาษี 69คันนี้พร้อมใช้งานเลยคันนี้เป็น
อ่าราคามา
City นะครับเครื่อง 1.5 นะครับก็เป็นแก๊ส
อ่า
CNG โรงงานปี 13เอาไปเลย
อืม
149,000 บาท
โอ้ยเอางี้ขอต่อเลยขอต่อเลย
อ้าว
โอน
โอ้โห
ฟรี
ก็สำหรับพี่ๆนะครับที่ท่านใดที่สนใจนะครับโทรมาเลยบอกเลยว่ามาจาก
อ่า
YouTube
อ่า
ดูมาจาก YouTube เนี่ย
อ่า
ก็จัดไปเลยโปรโมชั่นโอนเปลี่ยนชื่อให้
โอนเติมน้ำมันเต็มถังด้วยเติมแก๊สเต็มถังด้วย
อุ้ยให้ขนาดนี้เลยเหรอ
อ่า
อ่ะจัดไป น้ำมันเต็มถังแก๊สเต็มถังรวมโอนเปลี่ยนชื่อ
<laughs> อ่า อ่า อ่า
คือพี่ๆมารับรถเนี่ยที่แชมป์รถซิ่งนครสวรรค์เนี่ยก็
อ่า อ่า
พร้อม
อ่า
ขับกลับบ้านได้เลย
อ่าขอน้ำมันเครื่องอีกหนึ่งถังสำหรับเปลี่ยนรอบหน้าด้วย
นะครับผม ให้ไปอีกนะ
เออน้ำมันเครื่องอีกเอาไป
โอ้โห อ่ะแถมให้พี่ไปคือขับไปเนี่ยยังไม่ถึงรอบนะพอถึงรอบเสร็จปุ๊บมีน้ำมันเครื่องไปอีกหนึ่งถัง
เออ <laughs> อ่า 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 อ่า
หนึ่งเขาเรียก1แกลลอนให้พี่อีก
อ่า
ก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจ Honda City นะครับ
อ่า
ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0922559241 ครับผม
โอเค
โอเคนะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ